วะอิหยังวะอ่าอิหยังวะอิหยังวะอิหยังวะอ่าอิหยังวะอิหยังวะอิหยัง
แม่อย่าเสียงดังครับ เล่นกันดีๆครับอย่าเสียงดังครับ เอาคาบข้อไอหมูแล้วคาบข้อไอหมูแล้ว อย่าคาบข้อไอเปียงม่อนยอดแล้วนั่น เอาเอาเอา เอาเอาแม่เอาแม่เอา เอา แม่อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังครับ ไม่เอาครับอย่าเสียงดังครับ เสียงดังนะครับ พี่จีเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอพี่หมูสู้แล้วนะพี่หมูสู้เต็มที่นะนั่นๆพี่หมูข่มแล้วนะพี่หมูขย่มแล้วนะ พี่หมูจัดการแล้วนะ พี่หมูจัดการข้าวจี่แล้วนะ ตอนมาตัวเท่าพี่หมูตอนนี้ตัวใหญ่กว่าพี่หมูอีกเอา คาบคอคาบคอ อย่าคาบคอ มา เฮ้ยอย่าเสียงดังด้วยพี่หมูอ่ะชอบเสียงดังสู้น้องไม่ได้เสียงดังนะพี่หมูนะ สู้น้องไม่ได้เสียงดังนะไม่เอาไม่เอาไม่เสียงดังนะครับ ดึกแล้วครับ พี่จีไม่ต้องลุกขึ้นลุกขึ้นนะพี่หมูเสียงดัง เออ เสร็จเลย เสร็จเลย เสร็จเลยเอากอดคอเอา อย่าเสียงดัง ตอนถ้าพี่หมูเสียงดังก็คือสู้ข้าวจี่ไม่ได้ก็เลยเสียงดังข่มน้อง นี่นี่นี่อย่าลุกอย่าลุกพี่จีไม่ต้องลุก ให้พี่หมูลุก พี่หมูจะตกนะพี่หมูระวังตกพี่หมูระวังตก แหมอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังครับดึกแล้วครับ หมูเหนื่อยยังเหนื่อยแล้วมั้ง นานๆเล่นกันทีเนี่ยเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ ฮะเอา ตีนกับว่ามันหน่อยๆได้จีเอา แน่แน่เสียงดังละเสียงดังละเสียงดังละเสียงดังแล้วครับเสียงดังแล้วครับ เริ่มเสียงดังแล้วครับ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังเอาเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง พี่จีเหนื่อยหรือยัง ลงไปนอนหรือยัง จะลงไปนอนได้หรือยัง ลงไปนอนได้หรือยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง ลงไปนอนกับพี่แผนไปตัวดีๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมพี่หมู พี่หมูเหนื่อยไหมพี่หมูเหนื่อยไหมมาอีกแล้ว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 ครับ พอแล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว นี่นี่นี่ ไปนอนได้แล้วครับบายพอแล้ว